อรุณสวัสดิ์ค่ะ ประธานเจียงอย่าเพิ่งไปค่ะ นี่กุหลาบของคุณนะคะ ของฉันเหรอ ใช่ค่ะ ส่งมาเมื่อเช้านี้ค่ะ
ประธานเจียงคะ
ขอบคุณนะ ยินดีค่ะ
กุหลาบกี่ดอกเหรอ
ฉันนับแล้ว19 ดอกจ้ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะประธานเจียงค่ะ
กุหลาบแดงกำมะหยี่ความหมายก็คืออรุณสวัสดิ์ผมเฝ้ารอความรักจากคุณอยู่นะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ โทษนะครับ คุณสเตลล่าอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ดอกไม้ของคุณสเตลล่าครับ
ขอบคุณค่ะ
มีดอกไม้หลายชนิดจัง ช่อนี้หมายความว่าไงนะ
ขอโทษครับ ผมผิดเอง
เชิญค่ะ
สเตลล่า ดอกไม้ของคุณค่ะ
ใครส่งมาเหรอ
ชุยอิงจินสามีของคุณ
เอาไปทิ้งให้ที
อะไรนะคะ
อยากให้ฉันทำเองเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
คิดซะว่าดอกไม้เป็นฉันนะ ฉันอยากส่งกุหลาบ19 ดอกให้เธอทุกวัน แบบนี้ ฉันจะได้เจอเธอทุกวันไง
เป๊ะเชียวนะ ดอกกุหลาบเหมือนกันแท้ๆแต่บางดอกได้ปักในแจกัน บางดอกโดนโยนลงถังขยะ
จะพูดอะไรกันแน่
ผมหมายถึง
ฉันไม่อยากจะฟังแล้ว
แล้วจะมาถามทำไม ผมหมายถึงกุหลาบเหมือนกัน แต่มีชะตาที่แตกต่างกันมากเลย
หมายความว่ายังไง
ขอโทษด้วยค่ะ พอดีมีเรื่องด่วนไปประชุมกันเถอะ ทุกคนคะ ฉันเรียกประชุมเร่งด่วนในตอนนี้ พอดีมีเรื่องส่วนตัวจะแจ้งให้ทราบ ระหว่างฉันกับชุยเอ็งจิ้น เรามีปัญหากัน และเราแยกทางกันแล้ว ฉันกำลังจะหย่า ขอโทษนะคะ เรื่องส่วนตัวของฉันมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับบริษัท ฉันก็เลยคิดว่าจะต้องบอกกับทุกคนก่อน แค่นี้ค่ะ เลิกประชุมได้ ประธานเจียงกับเว่ยเจ๋ออยู่ก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ฉันพาเย่ตงเลี่ยไปที่หอพักของพ่อเขา ฉันบอกเขาว่าบริษัทคนละสามมื้อกำลังใช้เขาเป็นเครื่องมือ แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะระแวงขนาดนั้น เขาไม่ไว้ใจฉันเลย แถมเขายังคิดว่าเราเองก็ยังหลอกใช้เขาเหมือนกัน เขายืนกรานว่าตงเสียเผิงโกหก เรียกร้องให้ตงเสียเผิงโดนลงโทษ
จำเป็นต้องประกาศว่าหย่าด้วยเหรอ
จำเป็นสิ หุ้นส่วนน่ะไม่มีความลับต่อกันหรอกนะ
โอ้ วันนี้จะไปเจอเยี่ยตรงเลี่ยใช่ไหม คุณจะโน้มน้าวเขายังไง
ถ้าไม่จริงใจไปเจอกัน มันก็ไม่มีประโยชน์